มีคนหนึ่งอยู่
กลลาวาสปินเนอร์
ดูคนนี้ เป็นลูกศิษย์ชักชาติหรือเปล่าไม่แข็งแกร่งอ้าว เอ้ากำลังชมเลยตายแล้ว <laughs> ไม่น่าขยับเลย โอ้ย นายขยับทำไมเล่า นายไม่ขยับก็รอดแล้ว เฮ้ยเวทติด มานี่ มา อยู่ไหนไอ้อยู่ไหน ไอ้นี่ อยู่ไหน อยู่ไหน ไอ้นี่ มานี่ ชอบฆ่าผู้คนเดี๋ยวก่อน เอ้ย มึง ขึ้นไม่ได้ ชิบหายแล้ว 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 ชิบหาย ได้อยู่ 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 มันมาอีกแล้ว มาดิ โอ้โห สองอัน โอ้โห ไอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ โอ้ย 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 รถชนะนี่ก็รถ โอ้โห รอดว่ะ <laughs> เยี่ยมครับ <laughs> ได้ไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห โอ้ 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 โดน โอ้ โอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ย เนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย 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 ตัวก็เล็ก แม่งว้าว โว้ว โอ้ อะไรวะ คืออะไร คือเราอะไรวะ ผมไม่เข้าใจ โอ้ 99 ด้วย โอ้โห เลขสวยมากเลย อะไรวะ เฮ้ย ใครทำอะไร โอ้โหใครปล่อยกล้วยมาตรงนี้เนี่ย ยังจะวางกันกล้วยกันอีกมาทำอะไรในกล้วยเนี่ยเฮ้ยวางกล้วยทำอะไรครับเนี่ยฮะ วางกล้วยกันทำไมครับฮัลโหลโอ้โห วางกล้วย วิธีวางกล้วยโอ้โห วางกล้วยจนคนตกโอ้โห ไอ้นี่มันร้ายกาจ กล้วยโดนล้มไปเลยโอ้โหนี่มันฆาตกรเลือดเย็นนี่หว่า